สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ตอนนี้น้องตรีก็ยังอยู่ที่วังพญานาค อุ้ย เข้ามาจุดนี้สวยงามมากๆเลยนะคะทุกคน งดงามเกินคำบรรยายจริงๆนะคะ ฝีไม้ลายมือของคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆค่ะทุกคน ดูนะคะ ฝีมือการ เขาเรียกว่าการออกแบบ การทำนะ การแกะสลักแต่ละตัวนะคะ พญานาคแต่ละตัวต้องใช้ฝีมือประณีต แล้วก็ต้องใช้เวลามากๆเลยนะคะทุกคนนะคะ จะมีรูปลักษณ์เอกลักษณ์ที่ไม่ซ้ำกัน แล้วก็สวยงามอลังการจริงๆนะคะ งดงามจริงๆนะคะ ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเห็นเนี่ยนะคะทุกคนนะคะ อันนี้จะเป็นประตูทางออกนะคะ มันไม่ถึงประตูนะ แต่เพิ่นจะเขียนออกว่า บอกว่าทางออกนะ เพิ่นจะเขียนเป็นจุดๆ เป็นระยะระยะนะคะทุกคนนะคะ งดงาม จะมีพระพุทธรูปตั้งอยู่เป็นจุดเป็นจุดไปเลยนะคะ แล้วก็มีไฟแสงสีนะคะ มีสีเขียว สีชมพู สีแดง สีม่วง หลายๆสี เหมือนเราได้อยู่สัมผัสกับความเป็นจริงเลยนะคะทุกคนนะคะ งดงามมากๆนะคะ แต่ว่าน้องตรีก็บอกได้เลยว่ามหัศจรรย์จริงๆนะคะ หนึ่งเดียวในไทยแล้วก็หนึ่งเดียวในโลกเลยนะคะ แบบเป็นวังพญานาค แบบมีพญานาคเยอะมาก เป็นพันๆตัวนะคะ เป็นพันๆตัว และฝีมือการสร้าง การทำ การออกแบบของเพิ่นนี่บอกได้เลยว่าการออกแบบแบบขั้นเทพจริงๆนะคะ ลองดูนะคะ ดูพญานาคแต่ละตัวสลับซับซ้อนแบบ โอ้โห แบบเหมือนมีชีวิตชีวาจริงๆอะค่ะทุกคน นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ นั่งเดินเลาะนะคะ หลังจากออกมาจากถ้ำสมบัติแล้วนะคะ ตรงนี้จะมีหลายจุดนะคะ แต่ตอนนี้น้องตรีกำลังจะออกสู่ข้างนอกนะคะ หาทางออกอยู่นะคะ นะคะ ดูบรรยากาศนะ สวยงามมากๆนะคะ พญานาคสีสวยงดงามมากๆเลยค่ะ มีพญานาคน้อยใหญ่สลับซับซ้อนกันนะคะ งดงามมากๆเลยนะคะ บอกได้เลยนะคะทุกคน ถ้าใครได้มาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะ มานครนายกนะคะทุกคน ก็อย่าลืมมาแวะที่วัดมณีวงศ์ หรือว่าวังพญานาคแห่งนี้ หรือว่าถ้ำพญานาคนะคะทุกคนนะคะ โอ้ ว่าเป็นบุญตาบุญวาสนาจริงๆนะคะ ทีแรกตีเองก็ไม่นึกว่าจะได้มาเข้ามาข้างในนี้นะคะ ตีเองก็ไม่นึกเลยไม่ฝันเลยนะคะ เพราะว่ามาถึงที่นี่ก็เกือบจะ 4 โมงแล้วเนาะ เกือบจะ 4 โมง แต่ปกติเพิ่นว่าน่าจะปิดประมาณสัก 16 นาฬิกา น่าจะเป็น 6 โมง ส่วนจุดนี้จะเป็นห้องโถงสุดท้ายนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะออกไปสู่ข้างนอก ทุกคนก็สามารถทำบุญได้นะคะ จะมีหยอดเหรียญนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ตอนนี้น้องตรีก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่คือบรรยากาศข้างนอกนะคะ ร้านกาแฟสดก็อยู่ในถ้ำนะคะทุกคน จะมีจุดนั่งพัก นั่งชมนะคะ เพิ่นเขียนว่าร้านกาแฟสด จะมีรูปปั้นกวางนะคะ แล้วก็มีน้ำตกนะคะ มีน้ำตกหินย้อย ตอนนี้ก็ค่ำก็มืดแล้วนะคะ น้องตรีก็ว่าจะพาทุกคนกลับบ้านกันได้แล้วจ้า นี่ค่ะ นี่คือบรรยากาศข้างนอกจากถ้ำนะคะ จากถ้ำวังพญานาคนะคะทุกคน ออกมาข้างนอกนี่ก็คือ นะคะ จากกันไปด้วยบรรยากาศบนท้องถนนอยู่ที่นครนายก เพื่อมุ่งหน้าสู่สระบุรี ออกแก่งคอย นครราชสีมา ไปชัยภูมิจ้า บ๊ายบาย วันนี้ก็น่าจะถึงชัยภูมิประมาณเที่ยงคืนนะคะทุกคน โอเคค่ะ บ๊ายบายทุกคน